คุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าหลังเกมการแข่งขันทุกๆครั้งนะครับโค้ชจีโน่เนี่ยจะกล่าวชื่นชมแฟนคลับสโมสรเมืองทองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือเกมออกไปเยือนโดยเฉพาะเกมในบ้านนะฮะที่โค้ชจีโน่บอกว่าเกมล่าสุดเนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนตีเสมอ 1-1 แต่แฟนบอลสโมสรเมืองทองเนี่ยก็ยังคงไม่ท้อนะฮะกระตุ้นการเชียร์นะฮะแล้วก็เชียร์กันอย่างต่อเนื่องจนท้ายที่สุดในช่วงท้ายเกมนะฮะเมืองทองก็มาได้ประตูชัยเอาชนะหนองบัวพิชยะไปได้2-1 หรือเกมเยือนเนี่ยโค้ชจิโน่ก็บอกว่าแฟนคลับเมืองทองเนี่ยตามไป support ตามมาให้กำลังใจเกมเยือนเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาตาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยจะได้เห็นว่าหลังเกมน่ะโค้ชจิโน่ก็มักจะโยนเสื้อที่ตัวเองใส่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตหรือว่าเสื้อสตาฟนะครับให้กับแฟนคลับหลังเกมเป็นประจำนั่นเองนะฮะเพราะเขาก็รู้สึกดีมากๆกับการที่มีกองเชียร์คอยสนับสนุนสโมสรนักเตะและสนับสนุนโค้ชจิโน่ด้วยนั่นเองนะครับ
วันที่เราต่างคนได้พบ และเจอกัน วันที่เราเหน็ดเหนื่อยและท้อใจ วันที่เราต่างฝันจะไปให้ไกล ต่อเติมพลังแรงใจ ให้กัน เธอที่ทำให้ชีวิตนี้พบ นใหม่ เธอที่เติมกำลังใจให้ กัน เธอที่พร้อมจะฝ่าฟันไป ด้วยกัน สิ่งเดียวที่พร้อมจะบอกเธอจากนี้ไป แม้ว่าเธอไม่รักเธอไม่รู้แค่ขอให้เธอเข้าใจ เพราะคำนั้นอยากอธิบายให้เธอได้รู้ นับจากวันนี้ที่ตรงนี้ จะมีเธอตลอดไป ไม่มีเหลือไว้ให้ใคร ขอแค่